สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกับ Zone4Thailand นะครับ วันนี้ผมกับ BuffaloKung จะมาอัดคลิป เปิดกล่องเขาหน่อย แหม่กล่องบอลเข้ามา
มันถึงเวลาต้องพอ
กล่องบอลครับบอลยูโร 2012 เข้ามา ก็อัดคลิปก็เลยเติมเลยครับ
สัก โอ
วันนี้ต้องเป็นสเปนแน่นอนอ่ะ
้
ในใจอ่ะ จริงๆ ต้องลองแล้วล่ะ จังหวะนี้
วันอะไรฉันมันก็เมาอย่างหมาจะทำอะไรกับใครที่ไหนก็ไม่เคยโทรไปหาไม่เคยทำให้สบายใจตั้งแต่เราได้กันมา
มาไปเปิดกันเลยดีกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดดีกว่าเราต้องไปทำอันนี้ก่อน เดินรอบเสาก่อน จะได้
ชาเย็นละเย็นชาผิดนัดผิดเวลาบ่อยๆ
มา ปึ๊บ เข้ามาในนี้เลย
ติดเพื่อนมันพันละวันจะกลับบ้านก็ดึกดื่นจนลืมออกตอนกลางคืนเลยจะไม่คืนต้องเธอหน่อยขอโทษได้ไหมคำนี้ไม่เคยนึกถึงว่าใครคอยจะกลับไปดูละครกับเธอแล้วเลิกเป็นเพลย์บอยรู้แล้วว่าเธอนั้นดีขนาดไหนที่ละเลยละเมินเธอจะยกโทษให้ได้ไหมไม่ได้เรื่องจริงๆที่ปล่อยทิ้งเธอสั่งก็ตายอยู่ในห้องคนเดียว
ลองดูเลย10 กล่องจะได้ไหมมากล่องที่ 1 กล่องที่ 1ไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ย เอาไหม อยู่กูหัวร้อนแน่เลยสัตว์เอ้ย กล่องที่2ไปดิ โอ้ยลองหัวร้อนอีกแล้วขาดทุนเจ็ดแม่ ไอ้สัตว์เอ้ยเอามากล่องที่ 3 กล่องที่3 ไปแล้วครับ
เงาเงาแล้วก็ไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่ดึกดื่นกลับมาก็เจอข้าวต้มและไข่ไก่ขอบใจที่เธอยังทนนั่งซักถุงเท้ากางเกงในจะตอบแทนด้วยสิ่งนี้ในกล่องแดงๆที่ซื้อมาใหม่ให้นิ้วนางข้างซ้ายเธอ
โอ้โหเข็มฉีดยา เอามาดูดหน้าผมเหรอครับไอ้เหี้ย อะไรเงี้ยกล่องที่4 ไปดิ โอ้โหบอลลูน จบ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  กล่องที่5กล่องที่5
แต่งงานกัน
โอ้ย้าย B ดีกว่า ต้องไปย้าย C เผื่อจะอยู่ C1 จะดวงดีบ้างแหม
มันถึงเวลาต้อง
ปึ๊บ โอ้โหออกเต็มด้วย มา กล่องที่4เอ้ย โอ้โห ทองอะไรก็มาไอ้เหี้ยทองอะไรก็มา เฮ้ย ออกเถอะสเปน
ฉันรู้ว่าเธอจะลาเหนื่อยใจในการกระทำนั้นหลายครั้งเธอมีน้ำตาเพราะฉันมันดีแต่เกเรสร้างแต่ปัญหา
สเปนหน้ากูเลยเหี้ย อีก โอ้โหบอลลูนอุ้ยกล่อง อีก 2กล่อง
จนใครๆกันนินทาว่าเธอยังไว้อยู่ได้ยังไงจับได้ว่านอกใจก็ปาดน้ำตาและให้อภัยเริ่มใหม่กันอีกครั้งก็ผิดหวังไม่รู้เท่าไร
ขอให้ได้ของดีเถอะบัฟฟาโลคุง มึงจะไปเปิดได้โล่งไปแล้ว มึงขาดทุนยับแล้วเนี่ย กดไปดิ โอ้โห กล่องเยอรมันได้สเปนไหมกูวะ
ไม่เคยจะแคร์และไม่เคยจะสนใจ เลวบันไลเธอยังไม่เคยจะทิ้งกันไปเอาจริงฉันไม่ได้เล่นหรอกนะนัดที่บ้านเอาไว้แล้วฉันจะเข้าไปหาจะไปขอตรงๆให้มันชัดไปเลยจะแต่งหรือว่าตายก็ให้มันวัดไปเลยนักเลงคนนี้ที่พ่อเธอเกลียดขี้เมาคนนี้ที่แม่เธอไล่มีแต่ลูกสาวผมขอบวชให้ถ้าศึกมาแล้ว
อีกกดอีกทีโอ้โห ไอ้เหี้ยหัวร้อนไอ้สัตว์ ปิดคอมนอนเลยนะไอ้เหี้ยรอบนี้ก็ปิดคอมนอนเลยนะครับ แหมผมก็เปิดกล่องแล้ว 10กล่องก็ แนะนำมาเปิดกันได้นะครับ รับบัฟฟาโลคู V1 นะครับรับทุนหน้าแรงนะครับ มาแลกกันได้ครับ แหมมาแลกกันได้นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ดูคลิปครับผม อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ตอนนี้ เราก็สามารถโหลด Zone4Thailand ได้ที่กลุ่ม Zone4Thailand นะครับ เข้ากลุ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวผม จะคอยรับมันนะครับ สำหรับเฟซ1ปีขึ้นไปถึงจะรับเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็เราจะให้ตัวดาวน์โหลดนะ